สวัสดีครับ อยู่กับไฮไลท์นะครับ ของนน Enjoy โดยผมนนนะครับ วันนี้มาช่วยเหมียวไม่ให้เปียกฝนนะครับ ก็เหมือนเดิมแต่ว่าเลเวลเราพัฒนาขึ้นแล้วครับ ตอนนี้เป็น แปดสิบเก้า อยากจะพัฒนาให้ถึง เก้าสิบ นะครับ ดูที่ขีดสีเขียวด้านล่างก็ได้นะครับ ไปกันเลยครับ เขาให้ช่วยลูกแมว ห้า ตัวนะครับ เสร็จจากลูกแมวตรงนี้เดี๋ยวผมจะไป เดี๋ยวผมช่วยลูกแมวเสร็จแล้วได้ของรางวัลเสร็จแล้ว ผมเปิดหีบก่อนแล้วก็ไป ไปอะไรนะ ไปโดดกบอบอบ <laughs> ช่วยลูกแมวก่อนนะ นี่มีอาสูร เดี๋ยวเราช่วยลูกแมวก่อนครับ แมวจ๋า โอ้ลองลองเสียงโหยหวนน่าน่าสงสาร น่าสงสาร อืม ตอนนี้ลูกแมวตกใจเสียงฟ้าร้องไม่เป็นไรอยู่ใกล้ๆฉัน อ่าโอเคนะฮะ แมวก็ตกใจ เขาเพิ่งเป็นลูกแมวเกิดใหม่นะครับ ได้ยินหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ผมเสียงเบาไป เขาเป็นลูกแมวเกิดใหม่นะครับ เราอยู่กันนน Enjoy <laughs> โอ เอ โอ อา เห็นผมไบโพล่าจริงครับ บางทีเสียงดังเสียงค่อยขออภัยนะครับ ต้องเสียงดังขึ้นมานิดนึง ให้ท่านผู้ชมได้ยินนะครับ อันนี้ช่วยลูกแมวได้สี่ตัวแล้ว เอ๊ะ ลูกแมวอยู่ตรงไหนอีก แมวน้อยตัวเล็ก เงี้ยว โอเค แล้วก็กลับกันนะครับ มีตัวเล็ก มีมีมี่ มีเรียวเรียว มีเรียวเล็บ อ้าว ตกใจผึ้งนะครับ เธอต้องถามว่าเขาบาดเจ็บหรือเปล่า ไม่เป็นไรนะ โอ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 พาลูกแมวมายังส่งฝั่ง โอเค ได้ของแล้ว เก่งมาก ลูกแมว เรามาเปิดของลุ้นกัน ทำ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  ไม่มีกิจรายวันกลายเป็นเปิดของช่วยแมว ช่วยแมวแล้วก็ได้ของเปิดหีบแทนนะครับ อ่า ได้เลเวลก็ถือว่าดีแล้วกันนะครับ แย่ แย่ คือคิดว่าไม่ได้ของที่ดี มากมายนักนะครับ เป็นแค่กิจรายวัน ถ้าขึ้นนะขึ้นน่าจะขึ้นได้จาก เลเวลตัวเองเท่านั้นนะครับ แย่ แย่ พวกออฟ ออฟเสิร์ฟพวกนี้ ไม่ค่อยเท่าไหร่นี่ลองขายดู ขายในกิวก่อน ขายได้แล้ว โอ้โห ขายได้แล้ว ลองขายอีกครั้ง หนึ่งสามเก้าหก หนึ่งสามเก้าหก เยอะกว่าเปล่า ไม่เยอะกว่า เราก็แยก แยกเป็นชิ้นๆ เราก็จะได้ ใบไม้เขียวมานะครับ แยก อันนี้ก็แยกนะ พวกออฟเซิร์ฟพวกนี้ไม่ค่อยมี มีผลช่วงนี้นะครับ ต้องเลเวลเราพยายามจะเลเวล เก้าสิบ นะครับ เพราะคนอื่นเขา เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด กันหมดแล้วนะครับ ได้ของมา เยี่ยมครับ เยี่ยม เยี่ยมหมายถึงดีนะครับ ใช้ แยก แยก นี่ อืม ได้กระสุนของบริจาค ก็บริจาคให้กิลไป อันนี้ออฟ เวอร์ชันสอง เราได้ เราได้ผลมายาขั้นสองแล้วครับ มาช่วยเรา ขอให้เราเก่งขึ้นเยอะๆเลยนะครับ ดีนะครับ เราจะได้เก็บเลเวลง่าย ได้ของดีเลยนะ หนึ่ง หนึ่งสามเจ็ดเก้า หนึ่งสามเจ็ดเก้า ตีบอสไหนครับ ออฟดีกว่าไหม ไม่ดี ไม่ได้ดีกว่า สองศูนย์ห้าเจ็ด สองศูนย์ห้าเจ็ด คือยอดฝีมือ เรามี สองหกเจ็ดสอง แล้ว ไม่ได้ดีกว่า แย่ แย่ อันนี้รวมกล่องหีบ นี้รวมได้กล่อง อันนี้เราต้องมอบให้กับคุณแมวแล้วกันครับ มอบให้คุณแมวอีกแล้วครับ คุณแมว อันนี้ แยกครับ แยก อืม อ้าว เลเวลเราอัปเกรดแล้ว นี่ ได้หูจิ้งจอกดอกไม้นะครับ นี่ อ๋องอ ไปดีกว่าฮะ เราไปโดดกบอบอบ ตะกี้โดดกบอบอบอยู่ไหนเนาะ นานหรือยังเนี่ย นี่อยู่นี่ ใช้เวลา แป๊บหนึ่ง ไป สำหรับคนที่ดูไฮไลท์อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ เรามาโดดกบอบอบก่อนนะ ผมโดดสักสี่รอบแล้วกันนะ คิดว่าไปไม่ได้ไกลก็เป็นกำลังใจให้ผมนะ ตรงนี้ต้องกะ กะพลังในการกระโดดนะครับ เราจะมี status เนี่ย ทีแรกก็ไปเสียแล้ว ได้ ไม่ได้เลยฮะ เอาลองใหม่ ได้กี่ชิ้น ข้ามไปเลย แตว ได้แค่สี่ชั้น มาอีก ตุ๊ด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  ก็สนุกไปอีกแบบนึงครับ ผ่อนคลายความเครียด เราจะ จะมาเครียดไม่ได้นะครับ เราไม่ได้ฮะ เราเล่นเกมเพื่อความบันเทิง ก็ตลกขำๆไปฮะ อย่าจริงจังมาก แต่เราจริงจัง แฮ่ เราจะจริงจังไปทำไม แต่ชั้นแปดแล้ว ฉันคือกบอบอบอืม อืม อืม เกือบหล่น พอไกลๆยากๆก็เริ่มยากแล้ว เริ่มคุม คุมนิ้วคุมมือไม่อยู่ พุทโธ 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 ชั้นที่แปดแล้วครับ ชั้น สามสิบแล้ว เก่งมากตัวเอง เก่งจริงครับ แต่ก็ไม่เคยถึง สี่สิบกว่าสักทีนึงครับ เหมือนมันจะดักอ่านทางเราถูกว่าเราจะผ่อนตรงนี้เราไม่ผ่อนตรงนี้ เริ่มเล็ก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 ลงเรื่อยๆก็จริงอะมันยากขึ้นจริงๆครับ ไอ้แป้นนี้มันเริ่มยากขึ้น มันก็เลยยากขึ้นนะ เราจะไปถึงแค่ไหน มันเริ่มเล็งยากขึ้นนะที อืม ห้าสิบห้าไม่เคยปะมาไกลได้ขนาดนี้เลย แปว แต่ห้าสิบห้าถือว่าเก่งแล้วโอ้โหเก่งมากๆผมลองทำอีกทีหนึ่ง แปว ไปได้ไม่ไกลโอ้โหคนอื่นคนอื่นก็เดินโดดกระโดดสองขั้นติดนะฮะผม ไม่สามารถขนาดนั้นนะฮะ เก่งมากเลยเมื่อกี้ทำได้ห้าสิบห้าได้ไงก็ไม่รู้นะครับ ไหนผมผมลองโดดสามขั้นติดเลย ไม่ได้อะคนเขาโดดกันยังไงวะ มา สูดลมหายใจ เขาอาจจะเติมหรือซื้ออะไรเพิ่มผมไม่มั่นใจนะครับ ไม่ได้ เติมเป็นอาชีพนะ เล่นพอขำๆ ยี่สิบแปดเหมือนเดิมที่เราพักเหนื่อยตะกี้ฮะ แล้วเราไปถึงห้าสิบห้าไม่น่าเชื่อเลยครับแบบ กดรวดเดียวไปถึงห้าสิบห้าได้ เออสี่สิบ มันเริ่มเล็กลงเล็กลงครับ ก็อย่างว่า ต้องคนเก่งจริงๆ สมาธิ จริงๆครับ หกสิบแปดแล้วทำลายสถิติแล้วครับ ผมไม่เคยได้ไปได้ไกลขนาดนี้ จม <laughs> เก่งมาก ไม่มีรางวัลให้นะครับ เอาละ จบไลฟ์ตรงนี้ แต่เพียงเท่านี้ครับ จบไฮไลท์ก่อนนะครับ สำหรับเกมนี้ โอเค ผมกด กดหยุดก่อน เออ จดกดหยุดไง หยุด หยุด หยุด